หนาว
เนื้อสดมากเลย ดูเนื้อ
เนื้ออะไรฟอง
เนื้อสด
เนื้ออะไรคะ
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อหมู
หมู
วัว
หรือเนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อ
ให้ตอบอีกครั้งหนึ่งเนื้ออะไรลูก
หมู
ไว้
เนื้อวัวค่ะ
เนื้อวัว
เนื้อวัว อย่าไปจับ อย่าไปจับ ต้องไปล้างมือนะ
ค่ะ จะไปล้างมือ
สดๆเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ด
ดูนี่ค่ะ
ลาบงัว ดูนี่ค่ะ ให้ดูหน่อย เอากล้องดูหน่อยลูก
นี่ค่ะ
โอ้ย เนื้อสดๆนะคะ อ๋อ
เนื้อนี่นุ่มมาก
เนื้อนุ่มมาก
ติดหมดเลย
เอาดีๆ เดี๋ยวมัน
มันเหมือนสกุชชี่อ่ะ
อยู่ในนี้ด้วย
พระพงขามันเหมือนสกุชชี่
นี่ค่ะ เนื้องัวอยู่ในถุง
เป็นยังไงเนาะสกุชชี่
ในถุงก็มี
สกุชชี่ที่นิ่มๆอ่ะ
มีเพียของผมสดค่ะอีหลีเด้เนาะเนื้องัว เอาดึงออกมา
นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อะไร อะไร
ก็ตัวหน่อยๆนึงมันได้หลาย
มันขี้อะไร ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยมันนะคะ
หรือว่าขี้งัวดีๆนี่แหละ
ขี้เพี้ยมันเอียวะ
ขี้เพี้ย
ขี้งัว
มีอะไรบ้าง อ่ะ แนะนำหน่อย
อันนี้ขี้เพี้ยมันนะคะ
ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยหรือว่าขี้งัว ขี้อ่อนของงัวใช่ไหม แล้วก็อันนี้อะไร
อันนี้
อาจารย์มาใส่
เป็น
เอา
ทำไมเอา
ดี
ดีๆ
นี้ใส่
มันนะคะ
ดีๆ
อันนี้เป็นดี
เป็นดี ดีอะไร
ดีวัว
ดีวัวมันจะเป็นรสชาติยังไงบอกกัน
มันก็จะเป็น
นกคม
ขมๆนิดนึง
ขมๆนิดๆ อันนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบัว
ต้องจุเนาะ ซอยจุ
ใช่จุจุจุ
จ้า
ดูนี่ค่ะที่มันเป็น
ซอยจุเอ้ย อย่าไปจับเลยเถอะ โอ้ย
นี่จุ
จับอีหยัง
ใช่จุ
นี่อีหยัง ตับมันบ่มีหยังแน่
อันนี้ตับ ตับนี่ตับ
ตับวัว
ยั่วๆ
ตับยั่วๆจ้า
มันเป็นดี อันนี้เป็นดี อันนี้เป็นตับ
อะไรอีก
อันนี้เป็นเนื้อบัวอันนี้ก็เป็นเนื้อบัว
เนื้อวัว โอ้ยเนื้อสดเลยเนาะ แดงแดงพี่น้องเอ้ยเหนียวนุ่มเด้อพี่น้อง
สดนุ่มมาก เหนียวตึ๊ดเลย
ผู้ใดแบบมากินแบบว่าหยังก็ซอยจุเนาะ ซอยใส่อัน เอาเบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะ กินบรรยากาศ อ
นี่จ้า
ยู่ขอบสระ
นี่จ้ายั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้า ขี้เพี้ยยั่วๆจ้า ฟองเบียร์ไปล้างมือนะคะ
อันนี้อะไร ค่ะ แล้วอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือ อีหยังมันน่ะ ผ้าขี้ริ้วบอกเขาเอิ้น
กิน กินแล้ว
ให้ขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
ให้ขี้ริ้วของมันเองนะคะ
อ้าว
ขี้ริ้ว ทำไมมัน
โอ้สุดยอดเลยเนาะ เหนียว
นี่นะคะอันนี้มัน
เดี๋ยว
โอ้ฟองเบียร์อย่าไปจับมาก
เหมือน อันนี้มันเหมือนหนอนเข้าไปเจาะ
เหมือนหนอน
เลย
แล้วก็สับมันก่อน
ค่อยไปล้างมือพร้อมกันแหละ โอ้ อันนี้ก็เป็น อัน ตับยั่ว
อย่ามือมาใกล้มันจะบาดมือไปเมื่อพงก็กดมีดปั๊บเลยนะเนี่ย โดนนิ้วขาด
ทำไมพ่อ
น้ำสด
แม่ เร็วๆนะ เร็วๆ
สด สดคักเนาะแดงจึ่งคืงอยู่เนื้อ เหนียวตึงๆอยู่พี่น้อง
มันหยิบไป ติดมือเว้ย
พ่อพงกินเนื้อมันเหรอคะ
กินบรรยากาศ บรรยากาศอยู่นา
ขอกินหน่อย
นะ นี่ไงหยิบไปชิมเลยเนี่ย
ข้างสระ
เนี่ยเอาเนี่ย
แม่หนูจะกินได้
ร้อนๆ
นะครับ
ต้มหน่อยๆพอสด
ต้มเลยนะ
จ๋า
ขอพักนะครับ
ผักแม่
ฮะ
ผัก
ขอผักไปกิน
ขอผักไปกิน
ขอไปเส้นก้อยหอยครับ
ก้อยหอยอ๋อต้นหอม
โอ้ผักหอมติละ
อันนี้ค่ะ
เอาหอมมันหอมได้อยู่เถียงหน้าเพิ่นเบิดเราติ
ต้มพอได้สดพี่น้อง ต้มพอได้สด เนื้องัวที่เฮาอันนี้แหละ
อืม
หอมๆเนาะสดกับลาบ โอ้ยน้ำลายไหลเทิงหิว หิวข้าวก็พ้องกันมันควร
นั่นอยู่กระทาง
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนื้อบ้านเฮามันสิแซ่บเด้อ
หอมบัวนี่บ่
มันได้รสชาติความเป็นลาบวัวนะคะลาบงัวมาพี่น้องมากินมาแซ่บนำกัน
มันตายเบิดแล้วครับ
ล่างเดี๋ยวสิเอาให้
แม่กำลังสิปรุง
ใส่นอถุงเนาะ
ลาบงัว กำลังปรุงบ่ทันได้แล้ว
มีบักนาวบักหยังบ่ล่ะล่ะ
โอ้ยหอมคักแท้ หอมบักนาวคัก
เจ้
หอมข้าวคั่วหอมบักควรห่วยๆเลย
กูว่าเอาบักท่านก็หน่วยใหญ่เขียวๆแท้
ต้มขมๆแม่มึง
อย่าง
บักท่านนมสองหน่วยบักนั้นเลยหยิบเอามันอยู่ทั้งเทิงข่อยบ่รู้ข่อย
สดน้ำ อ้าวอึบอึบ
ว่ามันบักท่านบ่นุ่ม
มีหยังดอก
ป้าแซ่บตลอดเสียดายของลูกมันก็ไปสองหน่วยกูว่าอยู่
ต้มงัวขมๆ สุดยอดเลย
มึงก็บ่บอกแม่เนาะ
สดร้อน
ต้นฮ้อนๆอ้าวคั่วบัดนี้คั่ว
เสียดายเฮา
ว่าสิจับเอาอยู่มันหั่นเอ้า
มาอุดร
อันนี้ขัวนำ
มันโดนผ้าเขามาโตร่มหนาว
แบ่งขัวนำ
ยังแล้วรถเก๋งมันจอดอยู่หั่น
ขัวลาบ
น้ำบ่มี
สุดยอด
โอ้ยลูกกูเลยบ่ได้กินบักท่านนมแมงเอ้ย
สุดยอดเลยว่ะขัวลาบ
ว่ากูว่าอยู่เอาขึ้นหน่วยใหญ่ค่ะแท้
ท่านนุ่มสองหน่วย มันหน่วยใหญ่ๆเนาะโอ้มึงอย่าจับเอาเด้อ1 2เหมือนว่าจ้ะ
ก็ยังบ่เบิ่งอยู่ ก็แทนที่จะว่าลาลาโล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 
ให้ก็ให้หลายเลย อืม
มันมาขอเด้ มันยังบ่อยากอายลูกน้องนี่อยากอายน้องบอกกันนี่เขาผู้ใดมายังกับมาเดี๋ยวบอกกัน
อ่ะ สุดยอดเลยว่ะลาบงัว ใส่เพียขม
บักดวนที่ว่าพาดบักท่านนี่หยังเพิ่นบ้าน
ๆอืม
ใส่ลูกน้องมัน
อันนี้แบบขั่ว
แต่ละบักพี่กูสัว สร้าง บักท่านน่วมลูกกูกับว่าจังไดอีหล่าบักพี่กูแม่อยู่ไส
กินก็บ่นั่นเด้อกินอีกตัวเด้อ
ท่านหวยห้องปั่น
โอ้ ทำไรครับเนาะ
ไปเยอะหัว
เอาให้เขาเจ้าไปเบิดมาสิ ไปเจ้าของมันนี่ไม่กิน อ่ะ
พักยังไงกินลูกๆก็ต้องไปเอาดอกถ้ากินคาบรุ่น
หัวละ เออน้ำมันจะรับบ้าง
ไปขันเรียนเร็วๆ
เอามารวด
เก็บมานั่งเอาสิเหล่าค่ะเนาะ